สวัสดีครับ โอเค วันนี้เรามาเจอกันที่ Sport Solution หาดใหญ่นะครับผม ก็เรามีวิธีการอ่านมอเตอร์มาแนะนำนะครับผม เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนยังเข้าใจผิดกันอยู่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ไม่รู้ เรื่องเออวงจรของมอเตอร์ สักเท่าไหร่นะครับ แต่บางท่านก็ถ้าหากว่ารู้แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนนี้คือผมอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆทั้งหลายนะครับผมหรือว่าท่านใดที่อยากจะซื้อลู่วิ่งสักตัวนะครับ เราหลักๆผมเชื่อว่าทุกคนจะดูที่ตัวมอเตอร์ใช่ไหมครับผมเป็นหลักเลยนะครับ แต่เราจะดูอย่างไร มันถึงจะถูกต้องนะครับ มันจะได้ ไม่ผิดสเปคเวลาเราจะซื้อเนาะ โอเค เอาเป็นอันดับแรก ๆ เลยนะครับ อันดับแรก ๆ ปัจจุบันเนี่ยใน บ้านเรานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นมอเตอร์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าราคามันจะถูกกว่าครับผม พวกนี้จะเป็นงานราคาจะราคาเอ่อเป็นเกรดต่ำสุดเลยพูดง่ายๆครับผมราคามันจะถูกก็อยู่ที่หมื่นปลายๆลงมานะครับตีว่า สองหมื่น ลงมา เพราะว่าผมเชื่อว่าบางตัวเนี่ยที่เขาโชว์มอเตอร์แรงๆไปเนี่ยมันก็เริ่มต้นอยู่น่าจะอยู่ คือเอาตั้งแต่ สองหมื่น ลงมานะราคานั้นอะสองหมื่น ลงมา แต่ มันยังมีต่ำกว่านั้นอีกส่วนใหญ่นะที่ผมเจอพวกเนี้ยราคามอเอ่อราคาลู่วิ่งก็จะอยู่ที่ประมาณสัก หมื่นห้า หมื่นสองหมื่นสาม เอ่อหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดพันนะครับ จะอยู่ราคาลักษณะลักษณะอย่างนี้ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ผมเข้าเรื่องกันเลย ปกติมอเตอร์เนี่ยเราจะอ่านนะครับ มันไม่ต้องอ่านอะไรมากครับผม แค่ให้เราเข้าใจว่า หลักการและตัวมอเตอร์ตัวนี้ ที่เขาโชว์ไว้ด้านข้างของเครื่องนะครับ ว่ามอเตอร์ตัวนี้สามแรงนะ แต่นี่ครับสามแรงจริงๆสามแรงจริงๆ แต่ทำไมถึงรับน้ำหนักผู้ใช้ไม่ไหวล่ะครับ เขาบอกว่าแรง peak อะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนสังเกตไหมครับ peak power สามจุดศูนย์ อันนี้คือสามแรงของลู่วิ่งที่เป็นเกรดต่ำ ต่ำสุดเลยนะครับ ปัจจุบันที่มีนะครับ ก็ ถ้าหากว่าเราเจอลักษณะอย่างลูกสีฟ้าๆแบบนี้เพราะว่ามันเล็กมากครับผมกำมือหนึ่งพอดีนะครับ เท่าฝ่ามือนะครับเท่าฝ่ามือ เท่าฝ่ามือผมถือว่ามันเล็กนะ ถ้าเทียบกับเนี้ยคือมันเหลือครึ่งนึงอ่ะ อ่า นี่คือใหญ่กว่าเท่าตัวเลย ตอนนี้มอเตอร์สามแรงเพื่อนๆ ตอนนี้มอเตอร์สามแรงสามแรง peak ตอนนี้สองแรง peak เราควรหารสองลงมา เพื่อที่จะให้ได้ค่าที่ ตรงและใกล้เคียงที่สุดนะครับ เพราะว่าพวกเนี้ย ส่วนใหญ่เลยนะครับผมลู่วิ่งที่เขาโชว์สเปคกันอ่ะเขาจะโชว์แรง peak เลย เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ที่จริงอ่ะเขาไม่ได้หลอกลวงนะครับผมต้องเข้าใจกันก่อนว่าเขาไม่ได้หลอกลวง แต่ ค่าที่เขาเขียนเนี่ยเราไม่เข้าใจกันเองนะครับ ผู้ซื้อส่วนใหญ่ไม่เข้าใจกันเอง ผมก็เลยว่าอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้ดูคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันว่ามอเตอร์ที่คุณซื้อไปเนี่ยลู่วิ่งสอง หมื่นกว่าบาท แปดพัน เก้าพัน เนี่ยเขาโชว์มอเตอร์กี่แรงกันแน่ แล้ว เพื่อนๆต้องดูคำว่า peak นะ ถ้าหากว่ามันมีคำว่า peak เพื่อนครับ ลูกค้าครับ คุณต้องหารสองลงไป ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แรงม้านะ หนึ่งจุดห้า แรงม้า ซึ่งถ้าขนาดลักษณะเนี้ยเอาจริงๆ กำลังวัตต์ของมันไม่น่าจะเกิน หกร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้เอ่อมันโชว์อยู่ที่ สอง แรง peak หารสองลงไปก็เหลือ หนึ่ง แรงม้านะครับ ซึ่ง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์เองครับ นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ คือมันรับน้ำหนักผู้ใช้ไม่ควรเกิน สี่สิบห้า กิโล ไม่ควรเกินนะครับ ไม่ควรเกิน สี่สิบห้า กิโล แต่สเปคเขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อย กิโลนี่ หนึ่งร้อย กิโลครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจว่านั่นคือน้ำหนักที่ลงรวมน้ำหนักผู้ใช้ หากเราใช้วิ่งเนี่ย ไม่ควรนะครับ ไม่ควรเกินน้ำหนักผู้ใช้นะ ไม่ควรเกิน สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลนะครับ เพราะเราต้องเผื่อเหลือเอาไว้อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราวิ่งนะครับ มันต้องเหลือเผื่อไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้มอเตอร์เนี่ย มันไม่ เกิดการ spark นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ อ่า นะครับ น่าจะ น่าจะเห็นอยู่นะ อ่า โอเค เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าหัวคอมมอเตอร์นะครับ คอมมอเตอร์เนี่ยเอาภาษาบ้านๆผมก็เรียกไม่ถูกหรอกภาษาอังกฤษก็ก็ก็เอาเอาเป็นว่าแกนมอเตอร์นะกันนะแกนคอมมอเตอร์คอมมอเตอร์นะครับ ซึ่งแกนหลักเนี้ยที่มีแปรงถ่านไปประกบทั้งสองด้านนะครับ อ่า จะดำหมดเลย ดำเพราะว่าสังเกตไหมครับ อันนี้คือมอเตอร์เผาแล้วนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย มอเตอร์ลูกนี้สองลูกนี้เผา ซึ่งมันรับน้ำหนักของผู้ใช้ไม่ไหว เพราะสองลูกเนี้ย ได้มาจากลู่วิ่งของลูกค้าที่น้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัมครับ นะครับ ได้มาจาก ลู่วิ่งของผู้ใช้ที่น้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัมนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบ กิโล ลดแล้วก็วันนั้นที่แกเอามาซ่อม คือมันต้องซ่อมเพราะว่าตัวมอเตอร์ตัวนี้มัน มันกระชากนะครับ มัน รับน้ำหนักของผู้ใช้ไม่ไหวนะครับ แต่ทางกลับกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ตอนนี้เรามาดูใกล้ๆกันเลย ตัวนี้ มอเตอร์อยู่ที่ สองแรงม้าครับเพื่อนๆ มอเตอร์สองแรงม้าทำไมมันใหญ่กว่ากันเยอะเลยอะ คือต้องรวมสอง สองลูกเข้าด้วยกันอะถึงจะได้ เทียบเท่ามอเตอร์ลูกสองแรงนะครับ อันนี้ อันนี้สองแรง อันนี้สองแรงนี่ก็สามแรงนะครับ ก็แต่ตัวเนี้ยเขาจะไม่โชว์แรง peak นะ เขาจะโชว์แรงแท้มันเลยนะครับสองแรงม้านะครับ นี่คือเป็นเหตุผลที่ว่าลูกค้าทำไมถึงบอกว่าลู่วิ่ง ทำไมถึงราคามันสูงทำไมถึงราคามันถูกนะครับ มันมี มันมีข้อเปรียบเทียบมันอย่างเห็นได้ชัด แต่ลูกค้าไม่สามารถเปิดดูได้ในเครื่อง ลูกค้าก็ดูด้านข้างที่เขาเขียนว่าถ้าหากว่าเขาบอกว่า สามจุดห้า peak power เอช พี อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคำว่า peak เอาง่ายๆถ้ามีคำว่า peak วงเล็บเอาไว้นะครับ เราต้องหารสองลงมา มันถึงจะได้ ค่ามอเตอร์ที่แท้จริง เพื่อนๆสังเกตตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์เกรดขนาดกลางนะ ขนาดกลางคือสามารถใช้รับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล รวมน้ำหนัก ลงแรงกระแทกนะ เพื่อนๆครับ ตัวนี้มอเตอร์แค่ สองจุดห้า แรงม้านะครับ แต่ว่าเขาทับ สามจุดห้า อันนี้คือแรง peak ของเขา สามารถ peak ได้สูงสุดถึง สามจุดห้า แรงม้านะครับ แต่เอาจริงๆตัวนี้มันอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ อ่า นี่คือเขาก็ทำสเปคออกมาเผื่อไว้ให้ลูกค้าได้อ่านกันอย่าง ถูกต้องอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่าความหมาย ของหลายๆท่านผมเชื่อว่าน่าจะเข้าใจกันผิดอยู่เป็นอย่างมากเลยนะครับ อันนี้คือมอเตอร์นะครับ เรื่องของมอเตอร์ที่ลูกค้าบอกว่าทำไมลู่วิ่งของเขาขายถูกนะครับทำไมของเราถึงขายแพงนะครับ มอเตอร์คนละเกรดกันนะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับผม ก็อันนี้หลักๆนะครับ ประมาณการนี้อยากจะให้ลูกค้าได้ดูคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันว่าควรซื้อลู่วิ่งขนาดไหนกันแน่ถึงจะเหมาะสมและก็ใช้งานได้จริงนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าหากว่าใครได้ดูคลิปนี้จนจบโทษนะครับ อ่า ก็ อย่าลืม แอดไลน์เป็น ไลน์ at Sport Solution หาดใหญ่นะครับผมก็เดี๋ยวผมใส่ไว้ใต้ลิงก์แล้วกันเนาะ แล้วก็หน้าไอ หน้า ไลน์ Official นะครับผมที่เป็นของ Sport Solution เนี่ยผมก็จะพยายามเอาวิธีการ วิธีการอ่านค่าต่างๆ แต่ละรุ่นนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละแบบแต่ละยี่ห้อมา เพื่อที่จะให้กระจ่างกันให้เข้าใจตรงกันนะครับว่ามันสเปคที่ลูกค้าเข้าใจตรงกันเนี่ยมันใช่จริงแท้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้เรามาดูสเปคมอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์ เอ ซี นะครับ ส่วนใหญ่บ้านเราก็หลากหลายนะครับ อันนี้จะใช้ในลักษณะของฟิตเนส นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะฝากลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นะครับเพื่อนๆ อ่า นี่คือความแตกต่างของตัวลู่วิ่งที่ราคาถูกกับราคา สูงนะครับ